ครับ มื้อนี้ก็สิพามา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตนเองนะครับผม ก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีนะครับผม คีม คัตเตอร์แล้วก็ขวดน้ำนะครับ เอามาปาด ออกเพื่อจะเอาไปกรอกน้ำมันลง มอไซค์นะครับ แล้วก็มีน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สำหรับรถเรานะครับผม ทำเองได้ไม่ยากครับผม เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ มาเลยครับ อันดับแรกครับ เราต้อง ถอดน็อตเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผม แล้วก็มีอันนี้เป็นรถ กุญแจเบอร์สิบสองนะครับ เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องเบอร์สิบสอง แต่ถ้าเป็นรถ พวก Honda นะครับ ก็จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม อันนี้เบอร์สิบสองนะครับ ส่วนรถคันนี้น้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ดูน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ คลายน็อตโดยขัน ทวนนาฬิกานะครับผม แล้วก็หมุนน็อตออกมาครับ ตอนทำก็ ให้รถเครื่องเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าน็อตตรงนี้อาจจะ เวลาเราหมุนร้อนๆ เกลียวน็อตอาจจะ เกิดการปีนเกลียวได้นะครับ แล้วก็หมุนออกมานะครับ เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับผม แล้วก็วางไว้นะครับ น้ำมันเครื่องก็ไหลออกมานะครับ แล้วเราก็ มาทำการเปิด ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ รูถ่ายน้ำมันเครื่องก็อยู่ฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ทำการหมุนออกมาครับ หมุนออกมานะครับ นะครับเราก็วางไว้ก่อนครับ วางไว้ตรงไหนแล้วแต่สะดวกเลยครับ น้ำมันก็รอ รอน้ำมันเครื่อง ให้มันไหลออกมาให้หมดนะครับผม ครับ หลังจากที่น้ำมันเครื่อง ไหลหมดแล้วนะครับ เราก็อันดับแรกเลยครับ เราทำการ ปิด รูน็อตน้ำมันเครื่องนะครับผม ก็ยกออกมาก่อนครับ แล้วก็ปิดรูน็อตที่เรา คลายน็อตออกนะครับ แล้วก็ขัน ขันน็อตให้แน่นนะครับ แต่ไม่ต้อง ถึงกับแน่นมากนะครับเอาแค่พอ ตึงๆมือนะครับผมเราก็จะ ตึงๆมือก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วทีนี้เราก็ไปเติมน้ำมันเครื่องลงในที่เติมนะครับ ตามมาเลยครับ ถามว่าเอาขวดน้ำมาทำอะไรนะครับสำหรับ ที่เติมน้ำมันเครื่องอาจจะลึกนะครับซึ่งเรา ทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องก็จะหกออกหมดนะครับผม อันนี้ก็คือตัวกรองสำหรับใครที่มีตัวรองน้ำมันเครื่องก็ ก็ดีไปนะครับแต่ถ้าถ่ายไม่มีนะครับปาดขวดน้ำมานะครับ เอามีดกรีดออกมานะครับผมแล้วก็ ทำเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็ เติมน้ำมันเครื่องลงไปนะครับ ค่อยๆเติมนะครับไม่ต้องรีบ ค่อยๆเทไปครับ ค่อยๆเทลงไป ไม่ต้องรีบนะครับก็ดู ดูว่าน้ำมันเครื่องมันไหลลงเข้าไปในรูหรือเปล่านะครับ ทำได้ด้วยตนเองครับ ถ้าใครไม่สะดวกก็เข้าร้านซ่อม ก็เสียค่าแรงค่าน้ำมันนิดหน่อยนะครับ แต่ค่าค่าใครสะดวกทำที่บ้านก็ ประมาณนี้ครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับสำหรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตนเอง เรียบร้อยครับ เราก็ ปิดฝาครับอย่าลืมปิดฝานะครับ ปิดพอตึงมือนะครับ แล้วทีนี้ น้ำมันเครื่องเก่าเรานะครับเอาไปไหนครับ เวลาเราถ่ายเสร็จที่รองเราครับ เข้าขวดเดิมครับ เข้าขวดเดิมเรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการ ปิดฝาครับ เหมือนใหม่ครับ ทำการปิดฝาเหมือนใหม่ครับน้ำมันก็ ไม่หกไปไหนครับอันนี้แล้วก็เอาไปทิ้งขยะนะครับผม เก็บให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องมือ เป็นอันเสร็จนะครับผม แล้วก็มาสตาร์ท เครื่องวอร์มเครื่อง ทำการวอร์มเครื่องเรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือ เป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ด้วยตนเองแบบวิธีบ้านๆนะครับ ง่ายๆ เราสามารถทำเองได้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับ นี่คือการบำรุงรักษารถเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยตนเองครับ